ครับดูเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมนะครับรุ่นแรก เนื้อเงินนะครับ ชมดูก่อนนะครับ นะครับตรงที่ลงท้ายทิมนี้ติดเลยนะครับตัวนี้ติดมุมเล็บนะครับแล้วตัวนี้ก็ติดนะครับ รอย นี้ก็ต้องลึกนะครับคมชัดนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นแรกนะครับเนื้อเงินนะครับ ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับชมก่อนดูก่อนนะครับพี่ๆน้องๆหรือว่าครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนนะครับ เนื้อเงินนะครับดูหน้าสิครับ ดูหน้าปู่ทิมสิครับนี่ ดูหน้าดูตานะครับมีกรอบตา สวยนะครับ มีกรอบตาที่สวยมี นะครับผมจะจับยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ดูตานะครับ ดูเมตตา นะครับ ดูเมตตา นะครับ ดูคางดูปากนะครับ หน้าตาปู่ทิมนะครับ เหรียญน้ำเต้ารุ่นแรกนะครับเนื้อเงินนะครับ ผมจะให้ดูจะๆเลยนะครับ เนี่ยจะแน่นดีนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมจะให้ดูรอยที่ตัดที่อะไรนะครับที่ตัด ดู ที่หูห่วงนี้ครับ เหรียญแท้นะครับ ได้มาจาก น้องชายแม่นะครับน้องชายแม่นะครับ ท่านเอาให้มานะครับ ดูตานะครับ ดูยันนะครับยันต้องติด หัวเลยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับเนื้อเงินนะครับ คมเลยนะครับคมตรงไหล่ตรงนี้คมเลยนะครับ ตรงไหปลาร้านะครับคม นะครับ ดูคม สังกตินะครับ ตรงไหล่ตรงนี้นะครับ คมที่เส้นเล็กๆ 4-5 เส้นอยู่นี่คมกิบเลยนะครับตรงพื้นนี่นะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ คมจริงๆนะครับ ดูครับดูด้านตัดที่ครับนี่ ดูตัดนะครับ นี่นะครับต้องมีลายตะไบนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันไม่ชัดนะครับมีลายตะไบนะครับลายตะไบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ 3-4 เส้นนะครับคมกริบเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ รอยตัดนะครับนี่ รอยตัดนะครับเป็นเหรียญเงินนะครับนี่รอยมีขีดนะครับถ้าเอากล้องมาใส่นี่สวยเลยนะครับ รอยตัดนี่คมกริบเลยนะครับรอยตะไบตรงนี้นะครับ
ว่าไม่เป็นไร เออรุ่นพี่ไม่ต้องเชียร์
เป็นยัน3นะครับ นี่รอยเจาะรูนะครับปั๊มออกมาต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ แท้เลยนะครับ ยัน3นะครับ รุ่นแรก เหรียญน้ำเต้านะครับมันจะมี2บล็อกนะครับ บล็อกปี17นะครับ อันนี้มันไม่ใช่ปี17นะครับ รุ่นแรกนะครับ เนื้อเงินนะครับ ทำไม่เยอะนะครับเนื้อเงินทำไม่เยอะนะครับจะมีทองแดงมีนวะแล้วก็มีเนื้อเงินนะครับ สวยงามมากนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูกรอบตานะครับคิ้วนะครับหน้าผากนะครับ ดั้งจมูกนะครับ ดูแก้มนะครับ แก้มปูทิมนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ลึกเลยนะครับคมชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงห่วงนะครับ นี่นะครับต้องมีเส้นลายอย่างนี้นะครับ ถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยนะครับ 080 989 6531นะครับผมอยู่101นะครับทวนทอง101นะครับ ทำ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับ สวยงามนะครับสุดยอดเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับดูด้านหลังสิครับ สุดยอดนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับ ครับขอบคุณครับ